สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ บัญชีคนไทยแท้หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรานะคะ จะเป็นคนไทยจริงค่ะ Account มีตัวตนจริง แล้วก็มีคนเล่นจริงค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเพิ่ม follow ไอ จี ใช้แค่เพียงลิงก์ ไอ จี ในการทำหรือใช้ username ไอ จี ในการทำค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้น Account เพื่อนๆเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจนะคะว่าเพิ่ม follow ไอ จี เป็นยังไง ติดตามได้เลยนะคะ จากในคลิปนี้
เริ่มจากนะคะเข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ at sign follow เอ็ม เค ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ วันนี้อุ้มจะซื้อ follow ไอ จี นะคะ เป็นแบบบัญชีคนไทยค่ะ แอดมินนะคะ ส่งราคามาให้เราแล้วเนาะ follow ไอ จี แบบคนไทยนะคะ เป็นระบบพรีเมียมด้วยนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ สิบ ฟอลนะคะ ไปจนถึง สามหมื่น ฟอลกันเลยค่ะ หากใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะขอทดลองที่ สามสิบ ฟอลก่อนเนาะ จากนั้นนะคะ อุ้มก็จะขอเรียกบัญชีแอดมินค่ะ เราก็เตรียมขั้นตอนการโอนเงินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของสลิปโอนเงินนะคะ เป็นรูป คิว อาร์ code ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปสแกนจ่ายได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ แจ้งสลิปกับแอดมินด้วยนะ อย่าลืมค่ะ หลังจากโอนเงินนะคะ แอดมินก็จะขอ username ไอ จี เราไปค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการส่งชื่อนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม ไอ จี นะคะ แล้วก็กดแชร์โปรไฟล์ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า copy link ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรที่อุ้มชี้ให้ดูก็ได้ค่ะ และก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ confirm ยอดนะคะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอลค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบ follow ค่ะ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ สามสิบ ฟอลเนาะ เราสามารถเข้ามาดู noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นบัญชีคนไทยแท้นะคะ ที่มากด follow เรานะคะ เป็นคนจริงๆค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยเพื่อนๆ จากที่อุ้มจับเวลานะคะ หนึ่งนาทียอด follow เนี่ยค่อยๆทยอยขึ้นละค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ อย่ารอช้ารีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow เอ็ม เค ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยค่ะ ในการทำงานให้กับเรา ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่ายอดฟอลที่เราได้เนี่ยมีคุณภาพมากจริงๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนสามารถทักไปได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าเขามีแอดมินนะคะ คอย support คอยบริการเราตลอดเวลาเลยเพื่อนๆ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ